โอเคครับที่เกมนี้เกมแรกมาเยือน ว่าที่เต็งหนึ่งด้วย แล้วก็โดนไป4-1ดูลูกเกมที่นั่งมองเป็นไงบ้าง
ก็ก่อนอื่นก็ต้องยินดีกับอุทัยครับ ก็ สมราคาเต็งหนึ่งของ โซนภาค บนหรือเต็งหนึ่งที่จะขึ้น T2 ครับก็สมราคาครับ ครับผม
ดูแล้ว เห็นในเกมเนี่ยมันเป็นไงบ้างครับที่เราวิเคราะห์
ก็ ทีมผมเองหรือพัทยาดอลฟินก็ มีจุดอ่อนหลาย ๆ จุด เดี๋ยวเราจะกลับไปทำงาน
อืม
หนักเพิ่มขึ้น
ครับ
เพื่อที่จะรับการมาเยือนของพิษณุโลกในบ้านในวันที่
อืม
20 ก็ เราน่าจะใช้โอกาส หรือใช้สิทธิ์แพ้นัดแรก
อืม
เรียบร้อยละ เราก็คง ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้โอกาสนี้อีก
อืม
หลังจากนี้ก็ ไม่มีอะไรให้เรา ต้อง กังวลละ
อืม
เราต้องชนะอย่างเดียวใน 4 แมตช์ที่เหลือ
ครับ ในสถิติของแชมเปี้ยนลีก 10 แต้มเนี่ยจะมีลุ้นอันดับที่2ก็นั่นหมายความว่า4เกมหน้าเสมอได้ครั้งหนึ่ง ที่มองไงกับสถิติตัวเลขอันนี้
ก็เรื่องสถิติก็เป็นเรื่องของสถิติ แต่เรามั่นใจว่าอีก 4 เกมที่เหลือ เรามั่นใจว่า เราจะทำได้ดีกว่าแมตช์ที่เจอกับอุทัย
อืม
ซึ่ง เราค่อนข้างมั่นใจนะครับ อีก 4 เกมที่เหลือ เราคงตามเข้าไปในที่สุดนะครับผม
แฟนพัทยาหน่อยครับวันนี้มากันเยอะพอสมควรเหมือนเดิมเลย
ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนคลับพัทยาที่ตามเข้ามาเชียร์ ถึงวันนี้เราจะไม่ได้สมหวังตามเป้า ที่เราตั้งไว้ แต่เนื่องจากวันนี้เรามาเจอเต็งหนึ่งและทีมอุทัยเป็นทีมที่ดีจริงๆครับ เราก็เตรียมตัวมาดี แต่เพียงแค่ว่าเราก็เสียลูกแรก เร็วแล้วเราก็ โดนจุดโทษ2ลูก แต่เราก็ไม่ไปโทษของเรื่องของเกม
อืม
เรื่องของผู้ตัดสิน
อืม
เราไม่ได้ไปมองตรงนั้น เรามองว่าโอเค เราแพ้ก็คือแพ้กลับไปแก้ไข แล้วเราจะรับพิโลกในบ้าน ก็คำเดียวครับ ก็ต้องชนะพิโลกอย่างเดียวในบ้านวันที่ 20
นอกเรื่องเลยครับเห็นแฟน ฝรั่งเป็นลมพี่เห็นไหม
ก็เห็นอยู่ครับ นึกว่า
<laughs> เออ
มีเรื่องกันตอนแรก
อ่าอ่า
เป็นลมก็ถือว่าก็ อยากให้เขาปลอดภัยครับ ก็เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไร
อืม
ตอนแรกเราก็คิดว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
แฟนอุทัยข้ามรั้วไปดูช่วยดูเลย
แล้วก็ ใช่ครับก็ต้องขอบคุณแฟนคลับอุทัยด้วยที่ take care กันครับ เราเป็นพี่น้องกันครับ เรา เกมในสนามก็คือเกมในสนาม นอกสนามจบก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับ ผมก็ทำบอลด้วย ความรักของฟุตบอลที่เราก็ไม่ได้ห้ามหันกันในสนามออกมาก็เพื่อนกันครับ
สุดท้ายครับเจอกับพิษโลกทีมบ้านเกิดครับ คิดว่ามันจะยังไงดีครับ
ก็ตอนนี้ผมเองผมก็เลือกทางอื่นไม่ได้ครับ <laughs> ก็ บ้านเกิดก็เอาใจช่วยครับ แต่พัทยาดอลฟินเลือกที่จะเป็นอื่นไม่ได้ครับ 3 แต้มอย่างเดียวครับผม
โอเคขอบคุณ